สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแปลกใหม่ใหญ่ดังค่ะ
สวัสดีครับ แปลกใหม่ใหญ่ดังครับ
วันนี้ก็อีกวันหนึ่งที่มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับน้อง่โมของพี่
ใช ใช่ยิ่งช่วงเทศกาลวันนี้วันแม่เทศกาลวันแม่นะครับผมพาคุณแม่ผมมาร้านนี้เลย ไม่
ชี้ไปไหนเนี่ย
ต้องชี้มาหาพี่ไงวันเนี้ย
เล่นอย่างนี้เลยเหรอ
ใช่พี่คือผมมาไม่ได้กลับบ้านพี่ผมก็เลยถือว่าให้พี่เป็นแม่มาวันหนึ่ง
ที่เป็นแม่วันหนึ่ง
วันหนึ่งก็ได้
ตลกปะเนี่ย
จริงๆ
หุ่นแรงมาก
จริงๆพี่
อายุเท่าไหร่
24ครับ
ฉันเพิ่ง28ฉันไม่โดน4
โอ้โห
ขวบได้ไงยะหล่อน
28ใช่เหรอพี่
ทำไมคะว่าอะไร
หนูขอลาจริงๆหนูไม่ได้กลับบ้านหนูก็เลยคิดถึงแม่วันนี้หนูก็เลยถือโอกาสนะมาเปิดรายการที่นี่แล้วก็พาคุณแม่ผมมาที่นี่ที่ไหน
อ๋อ ไม่ดราม่าอีก โกรธอยู่
ก็
ที่ร้านเรือนแก้วค่ะ
โตเกียว ที่นี่ร้านเรือนแก้วนะครับ
งามวงวานซอย23ค่ะ
ใช่ซึ่งการเดินทางที่เรามาตรงเนี้ย ผมอยากจะบอกว่าผมไม่ได้มองตลอดทางมาเจอปุ๊บเจอที่น่าสะดุดใจแบบ ที่จอดรถสำหรับรายการแปลกใหม่ใหญ่ดังผม
อ๋อเขาดูแล take care เราอย่างดี
รู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากเลยที่ต้องมาทำรายการที่นี่
โอเคโอเค
อา
ที่ได้มากับพี่
ครับ
เนาะ
กับแม่
แค่วันเดียวนะ
ได้ครับ
เห็นแก่ว่าหนูไม่ได้เจอแม่มัน
โอ
หลายเดือนนะ
โอเค
ยอมเป็นให้วันเดียวนะ แต่ไม่เกี่ยวกับอายุนะ
เป็นแม่ ไม่เกี่ยว
เกี่ยวกับความเคารพรักนับถือกันอย่างเงี้ยพอนะ
ใช่คือผมอะมีพี่แนนเขาเป็น idol อยู่แล้ว
แต่ไม่เรียกแม่เนาะวันเดียวเนาะ
วันนี้ขอแม่วันเดียวครับคุณผู้ชม
ทำกับแกฉันเครียดว่ะฉันแก่มากเลยเอาเดี๋ยวเข้าด้านในกันเลยค่ะไปชั้น 2ขอไปชั้น2 เป็น outdoor open air
เข้ามาข้างในครับ ขอทั้งสอง โอเคครับ
เนื่องจากนะคะ แปลกใหม่ดังวันนี้มาในธีมลูกพาแม่เที่ยวนะคะ
ครับผม
อย่างที่น้องโมได้บอกเอาไว้ก็เลยพามาในร้านอาหารที่มีบรรยากาศเหมือนคุณอยู่ที่บ้านแต่แตกต่างจากอยู่บ้านแน่นอนเพราะว่าอาหารของเขาเนี่ยทำโดยคนที่มีความรู้ด้านอาหารนะคะบวกกับว่าคุณไม่ต้องล้างหม้อล้างกระทะล้างจานเอง
ใช่ ครับ ครับ
ซึ่งเป็นเรื่องที่คนในบ้านต้องเบื่อแน่ๆเวลากินที่บ้านเสร็จแล้วแบบโอ๊ยต้องมาล้างจานเยอะๆมากมายอะไรอย่างนี้ออกไปกินนอกบ้านดีกว่าแต่ที่นี่บรรยากาศเหมือนที่บ้านไม่เชื่อดูจากภาชนะนะคะ
ถูกต้อง ใช่ ใช่ครับ ครับ ใช
อันนี้เป็นหม้อเหมือนในครัวดิฉันเลยค่ะ
่
อันนี้เป็นกระทะ
เหมือน เหมือนบ้านผมเป๊ะเลยพี่แนนจริงๆเหมือนมาก
เหมือนเลยมากนะคะ เดี๋ยวทักทายค่ะผู้เชิญก่อนนะคะ คุณไซค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
ครับสวัสดีคัรับ
บ
คุณทรายถามนิดนึง ตอนแรกบอกมาเรือนแก้วอ่ะนายนึกว่าเนี่ยจะได้มานวดสปาผ่อนคลายซะอีก คือนั้นคุณว่ามันเป็นชื่อร้านนวด มันเป็นของทางคุณทรายด้วยปะคะ
ใช่ครับตอนนี้จะมีร้านนวดอยู่ที่โลตัสปากเกร็ดหนึ่งที่แล้วก็ตอนนี้เราจะมีเปิดร้านอาหารครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
ผมเป็นร้านชาบูปิ้งย่างครับผมมี 2สาขาที่เมืองทองแล้วก็ที่งามวงศ์วาน
ครับ โอ้โฮ
อ่าฮะ
ครับผม
ทำไมถึงแบบมาเป็นเจ้าของธุรกิจของตัวเองอ่ะคือยังไงคือเรียนจบปุ๊บแล้วรู้สึกว่า ไม่อยากทำงานบริษัทเหรอ
อ๋อคือตอนนี้ผมยังทำงานบริษัทอยู่นะครับ
โอ้ยเก่งเนาะ
อ
<laughs> คือ
ทำหืลายอย่างจังอะค่ะ
ม
ครับก็เรื่องตอนนี้ผมจบมาได้ประมาณ2ปีแล้วทำงานบริษัทมา2ปีแล้วก็คือเรื่องมันเริ่มมาจากว่าตอนจบมาผมก็อยากมีธุรกิจมันเหมือนเด็กทั่วไปครับทุกคนก็อยากมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
อือฮึ
อา
อืม
นะครับผมก็เลยมองใกล้ๆตัวก่อนเริ่มจากทางแม่ผมแม่ผมเขาเคยเป็น พนักงานนวดซึ่งตรงนี้เขาก็เก่งตรงนี้อยู่แล้วผมก็เลยได้โบนัสก้อนแรกมานะครับจบปีแรกได้โบนัสก้อนแรกมาแล้วก็รวมกับเงินสะสมก็เลยเปิดร้านให้แม่ก่อน
อืม อ๋อ
แล้วก็ค่อยๆมาเรื่อยๆจนได้เปิดร้านของตัวเองครับผม
งั้นผมสงสัยนิดหนึ่งคำว่าเรือนแก้วเนี่ยทำไมตั้งชื่อร้านนี้ได้
อ๋อเนื่องจากอย่างที่บอกว่ามันเริ่มมาจากผมหาอะไรในใกล้ตัวเปิดร้านให้แม่ก่อนเพราะฉะนั้นชื่อไอเดียก็มาจากในครอบครัวของผมก็คือผมอะนามสกุลเรือนแก้ว
อืม อ๋อ
อ๋
ก็เลยเอาเรือนแก้วมาทำ
อ๋อ
อมาสกุลเลยไอ้ที่แนนเงียบๆไปไม่ใช่อะไรหรอกคือตั้งแต่ทำงานมารู้ป่ะแนนไม่เคยได้โบนัสเลยอะคุณไซ
ครับผม
อ๋
จ
<laughs>
อ
ริงๆมันเฮ้ยมันมีข้อดีอย่างนึงนะคนทำงานมีโบนัสอะมันจะมีเงินสิ้นปีเลยใช่ป่ะคะแต่ว่าคุณก็ต้องมีเงินสะสมด้วยส่วนหนึ่ง
ครับ
ใช่มีเงินสะสม
ซึ่งมาผสมกัน
ใช่ครับ
แล้วก็เปิดร้านให้คุณแม่น่ารักมากเลยอะ
ใช่ครับเริ่มให้ขอบคุณครับ
เปิดร้านในร้านนวดก่อนถูกป่ะคะ
ใช่ครับผม
พอมันไปได้ดีปุ๊บก็เริ่มมีกำไร
ใช่ครับ
อืม
อ๋อเปิดต่อร้านนี้
ใช่
ใช่ครับ
ร้านนี้เป็นสาขาสองป่ะ
ร้านนี้เป็นชาบูสาขา2ใช่ครับผม
โอเค เอาสาขาแรกที่ตรงเมืองทองอะค่ะ
อืม
ครับผม
ยังไงคือคิดยังไงถึงคิดว่าเราเปิดร้านเป็นสไตล์ชาบูปิ้งย่างอย่างนี้
ครับผมเริ่มแรกคือผมเป็นคนชอบกินชาบูปิ้งย่างต้องบอกอย่างงี้ก่อนคือ
อืม
อืม
แล้วแบบเคยคิดว่าเฮ้ยถ้าสมมุติเรามีร้านของตัวเองนะ ประหยัด <chuckles> หนึ่งคือเราประหยัดเรากินได้เฮ้ยเรากินได้เรื่อยๆแล้วเราสามารถทำสิ่งที่เราเฮ้ยเราชอบตรงไหนอยากเพิ่มอะไรเราก็ทำได้เอง
อ๋อ
อ๋
เลยเออนี่เป็นจุดเริ่ม
อืม
อ
ต้นครับผม
นะคะและอีพวกที่แบบว่าความหมายของการใช้หม้อกับกระทะในครัวมันคืออะไรอะคะ
ครับผม กับ กับกระทะ ใช่ครับคือตอนแรกบอกว่าไอเดียคือ
หม้อ
ปิ้งย่างชาบูนะครับแต่ว่าต่อมาผมมาใส่ไอเดียเพิ่มคือการเป็นเน้นเป็นการ cooking คือเน้นการทำอาหาร
อ๋อ
ค่ะ
ครับผมคือร้านชาบูร้านปิ้งย่างเราจะเห็นได้ทั่วไปดาษดื่นถูกไหมอุปกรณ์ต่างๆที่เป็นพวกปิ้งย่างชาบูก็จะมีอยู่ทั่วไปแต่อยู่ที่ว่าเราจะสร้างจุดเด่นขึ้นมายังไงนะครับคือตอนเนี้ยผมก็มองไปว่าเฮ้ย
โอเค อืม
ตอนที่ผมทำกิจกรรมอยู่ที่มหาลัย
อืม
ความสุขของการอยู่ด้วยกันคือเรามาทำอาหารร่วมกัน
ครับผม
เพื่อนๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่ๆมาอยู่ด้วยกัน
อาใช่
ก็เลยบอกเฮ้ยเราน่าจะเอาตรงนี้มาเป็นไอเดียขายได้นะเออเรา
อืม
อืม
เอาความสุขของการทำอาหารเนี่ยมาขายตรงนี้ได้ก็เลยเริ่มมาค่อยๆพัฒนามาเรื่อยๆแล้วก็ตอนนี้ก็คือเพิ่มก็จะมีเป็นซอสครับผมก็คือไอเดียก็คือง่ายๆที่เขาเรียกนะ
ครับ ครับ
ใครก็ทำอาหารได้
อ๋
ใครทำอาหาร
อ่า ว่าคอนเซ็ปต์ของ
อ
ได้
ร้านคือเรือนแก้ว
ใช่ๆอืม
Easy Cooking ก็คือทำอาหารแบบ
อ๋อ
easy easy
อืม
ครับ
อ๋อ
easy
ผม
Feel เหมือนอะไรรู้ป่ะไม่รู้สมัยนี้ของรุ่นพวกน้องมีหรือเปล่านะสมัยว่าพี่ไปเที่ยวทะเลอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนหนูจะต้องมีแบบว่าไปตั้งกระทะปิ้งย่างกันแล้วก็ดื่มเบียร์กันอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช
ที่จะ hard ๆหน่อยนะก็สไตล์นี้เลยคือมีหม้อมีกระทะมีไหอะไรก็ได้เถอะเอา
่ อืม
ครับผม
มาลงก็ไปซื้อหมูซื้อเนื้อซื้อไก่
ใช
จากต่ลาดแล้วก็มาคลุกอร่อยไม่อร่อยไม่รู้อะแต่เกี่ยวขึ้นแล้วมันอร่อยอะ
ครับผม
แต่ที่นี่เรื่องความอร่อยอร่อยไหม
อร่อยนะครับ
ยังไม่เคยทานอ่ะเดี๋ยวลองทานเดี๋ยวลองบอกดูว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะแต่แกนี่ชิคมากน้องรู้ไหมว่ากิมมิคของที่นี่คืออะไรในที่เขาอัพ
ใช่ อะไรคะ
Facebook อัพ Instagram รู้หรือเปล่า
ใช่จริงๆไม่อ่าน
อ่านข้อมูลปะเนี่ย อย่าทำตัวเหมือนพี่ที่พี่บิวกับพี่มีรายการกันมาหลายปีได้เพราะว่าไอพี่บิวมันอ่านแต่พี่ไม่อ่าน
อ๋อหนูเลียนแบบพี่ไง
หนูไปเรียนแบบฝั่งนู้นสิแล้วรายการมันจะมีสาระไหมล่ะงั้นอ่ะ
ไม่ใช่พี่คือเราอยากมาเรียนรู้ที่หน้างานโดยตรงเลยว่ามันแปลกตรงไหน
เอาแล้ว
รู้สึกแปลกประทับใจ
ทำ
ใช่
ไงดีอ่ะคุณจอยคือตอนแรกอะนะทำรายการคู่อีกคนนึงแล้วเขาบอกว่าไปทำอย่างอื่นแล้วเรียบร้อยก็เลยรับรุ่นน้องมาทำเป็นเจนต่อไปเขาเดินมาติดนิสัยนะที่แบบไม่อ่านข้อมูลอีกคราวนี้รายการนี้โอ๊ยพัง
คือ
งั้นพี่แนนก็ต้องเปลี่ยนแล้วนะครับก็ต้องเป็น
แน่เลย
ใช่คือ
อ่านข้อมูลแทน
ไม่
คือพี่แนนคือเคยมาเทปหนึ่งแล้วแล้วแบบว่าคือเราเป๊ะมากเลยข้อมูลเราเป๊ะมาพอมาถึงปุ๊บเราไม่กล้าถามแขกไงเรารู้ไง
อืม
เออใช่
เราจะขาดความประทับใจหน้างาน
ถูก
เอาละ
ใช่ไหมครับ
ต้องใช่
อัน
คุณ
ครับ
นี้คือเราจะ
ชายก็อย่าไปส่งเสริมเนาะเดี๋ยวแนนต้องหนักกว่าเดิมอีก
<laughs>
ฉันอ่านมานิดหน่อยเขาบอกว่ามีการทำแพนเค้กด้วย
ใช่ อ๋อ
โหมันอ่านจริงแพนเค้กคืออะไรอะคะ
<laughs> ครับผมก็คือเนื่องจากเรามีกระทะกับหม้อใช่ไหมผมก็มาคิดต่อว่าเอ้ยร้านเราอ่ะน่าจะมีของหวานเพิ่มนะพอมีของหวานเพิ่มปุ๊บผมก็มาดูในร้านว่าเอ้ยในเมื่อเราเน้นให้เขาทำอาหารเองได้แล้ว
อ่ะฮะ
อ่า
อาหารอะไรของหวานอะไรที่ลูกค้าทำเองได้ง่ายๆ
เออ
โอ้โห
ก็เป็นโจทย์ค่อยๆคิดไปเรื่อยๆปุ๊บ
ไปทำเค้กไปร่อนแป้งคงยากอะเนาะ
เดี๋ยวนะ แพนเค้ก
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 แพนเค้กในหัวน่ะคือต้องมาแบบต้องมาวาดหน้าเองหรือเปล่าแพนเค้กแบบไหน
ก็ใช่ไงใน Facebook เนี่ยที่เขาแชร์กันมานี่ไม่ได้อ่านจริงใช่ไหมเนี่ย
อ๋อ <laughs> ไม่ได้อ่านจริง
ไม่ได้อ่านจริง
คือทางร้านเรานะครับก็จะเตรียมเป็นแพนเค้กคือเราจะใส่ให้เป็นเหมือนตัวเหมือน
น่ารัก อ๋อใช่
ๆอ่า
ที่เท
ใช่อย่างนี้แหละ
อ่า
นะครับแล้วเราก็วาดเป็นแป้งแล้วก็วาดให้คือเราผสมให้เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เป็นแป้งเป็นแป้ง เหมือนหน้าโรงเรียนสมัยประถมอะไรอย่างงี้ใช่
ใช่
ใช่
ป่ะ
ใช่ใช่อันละ 5 บาทอันละ5
ครับก็วาด
บาท
ละ5 บาทสั่งโตเกียวแล้วก็แบบสั่งอันนี้ได้แต่อันนี้คือทำเองเลยจะว่าเป็นหน้าแมวหน้าหมีหน้าหมูเลยก็แล้วแต่คุณแหละ
อืม ทำเอง คือพูดถ้าพูดตรงๆคือวาดไม่รู้เรื่องก็กินได้อย่างเงี้ย
กินได้เพราะว่ารสชาติคือแป้งเขาทำมาเรียบร้อยอยู่แล้ว
ก็กินได้ครับ ทำมาแล้วครับ
อ่า
เสร็จเรียบร้อยนะคะเอาไว้อัพ Facebook ว่างั้นเถอะอ่ะราคาหน่อยค่ะราคาเท่าไหร่เอ่ย
ครับราคานะครับจะเป็นบุฟเฟ่ต์นะครับก็มี 199
อืม
ครับผม
บาท199บาทจะได้เป็น
อืม
นะครับเป็นปิ้งย่างชาบูจะเป็นหมูนะครับไก่ต่างๆด้านบนนะ
อ๋อ
อ่า
ครับ 249จะเพิ่มเป็นเนื้อโคขุนนะครับเราใช้เป็นโคขุนเลยแล้วก็จะมีทะเลเป็นพวก
หมูไก่ อ๋อ
กุ้งกับหมึกเพิ่มมาแล้วก็ของทอดต่างๆเพิ่มมานิดหน่อย
ครับผม
ราคาโอเคมากเลยเนาะถามว่าคะการตอบรับเป็นยังไงบ้างเพราะว่าคนก็เปิดเยอะแยะอะร้านอาหารสไตล์แบบนี้อะพูดตรงๆอะนะ
ครับผม
มันคู่แข่งเยอะอะเราขายดีปะ
ก็ตอนนี้ถือว่าค่อนข้างโอเคนะครับเพราะอย่างที่บอกว่า1คือลูกค้าเขามากินอาหาร2คือเขามาต้องใช้คำว่าเหมือนมาทำ
อืม
ทำอาหารมาสนุก
ใช
อ๋
เพราะว่าทุกครั้ง
่
อ
ถ้าเรามาเห็นผมเห็นปุ๊บเขาก็จะเป็นแบบเฮ้ยยิ้มเฮฮา
หัวเราะเฮฮ
อ
ใช่ทำ
าเห็นอยู่
า
อาหารอย่างงู้นอย่างนี้กันมีไอเดียใหม่ๆในการทำอาหารมาเรื่อยๆบางทีเรามีของเท่านี้ครับเขาก็ทำไปเรื่อยๆของเขาเราก็แบ่บเออโอ้โหทำอย่าง
อา ซึ่ง อา ใช
แต่เป็นบุฟเฟ่ต์
นี้ได้ด้วยนะอย่างนั้น
อืม
เนาะ
ได้ด้วยนะอะไรแบบนี้
แล้วสำหรับคนที่แบบทำไม่เป็นนะที่นี่ขอบอกเลยว่ามีวิธีการทำด้วยพี่แนนใช่มีขั้นตอนขั้นตอนที่หนึ่งใส่อะไรมั่งใส่น้ำจิ้มมั่งเยอะแยะจริงๆ
อ๋อน่ารัก เห็นแล้วก็หยิบมาอ่านที่ไม่ได้อ่านมาก่อน
ใช่ ส่วนตัวเราอะเราทำเป็นแล้วเราเห็นใจคนที่แบบไม่เคยทำอาหารเลยแบบมาถึงแล้วก็นั่งจิ้มๆๆๆอย่างเงี้ย
อ่านานนะจับเวลาไหมจ๊ะ
อา
<chuckles>
จับเวลาแบบว่าแบบต้องภายในชั่วโมงครึ่งต้องลุกแล้วกลับบ้านแล้ว
อ๋อไม่มีครับไม่จำกัดเวลาเลย
อ๋อน้องโมสบายเลย
สบายไงเราเป็นคนกินจุกจิกอยู่แล้ว
โอเคนะคะได้ยาวๆอ่ะ
ครับ
สุดท้ายนี้ค่ะฝากเส้นทางการเดินทางร้านเพจร้าน เชิญเต็มที่เลยค่ะ
ครับเส้นทางเดินทางร้านนะครับจะมีเป็นแผนที่อยู่ก็คือจะมีร้านที่งามวงวานนะครับจะอยู่ซอยวัดบัวขวัญนะครับซอยข้างๆพาณิชย์งามวงวานเลยเข้ามาประมาณ300เมตรอยู่ซ้ายมือนะครับผมส่วนร้านที่เมืองทองจะอยู่ที่ด้านหลัง
อา
Impact Hall 7 Hall 8นะครับจะเป็นร้านอาหารอยู่เยอะๆเลยด้านหลังตรงนั้นนะครับใกล้ๆกับศูนย์อาหาร
ครับผม
Easy Peasy
อ
อือฮึแฟนื
ครับผม
ม
เพจ Facebook
แฟนเพจ Facebook ก็เข้าได้ที่เรือนแก้ว Easy Cooking เลยครับก็จะมีสาขาเมืองทองธานีกับสาขางามวงวาน23
นะคะ
อาโอเค
อายุยังน้อยนะคะเป็นคนที่มีความขยันขันแข็งแล้วก็เก็บเงินเก่งวันนี้เขาก็เป็นเจ้าของธุรกิจถึง
ถูกต้อง ใช่
2ธุรกิจธุรกิจหนึ่ง2สาขาธุรกิจหนึ่งร้านนวดก็อย่าลืมนะไปอุดหนุนกันได้เหมือนกันนะ
อา อืม
ครับ
คะขอให้กิจการรุ่งเรืองรุ่งเรืองนะคะขยันแบบนี้เราอยากเห็นแบบการเติบโตของเด็กรุ่นใหม่อะเนาะ
ต้อง ใช
อายุ่เท่าไหร่อะคะ
อายุ24ครับ
เท่าไหร่อะคะ
24เท่ากันแต่ว่า
พี่นี่อยากกลับบ้านเลยน้องๆ
พี่ครับรอโบนัสอยู่จะได้ทำแบบพี่เขาสักที
ตอน23เป็นอย่างนี้แหละพอพี่อยู่ที่มา6 ปีอะพี่ก็รู้แล้วว่า
เราไม่มีโบนัสเลย
พี่คิดผิด <laughs> ขอบคุณนะคะขอบคุณ
ขอบคุณมาก
ขอบคุณคร
ค่ะ
ครับขอบคุณมาก
โอัเค
บ
ครับ
เอาน้องทำหน้าที่พี่เป็นผู้ใหญ่พี่นั่งทานอย่างเดียว เป็นสายทานดีกว่าจริงๆแล้วแนนทำเป็นนะคะแต่ว่าก็คืออยากให้น้องเขามีโอกาสเพราะว่าน้องพูดในรายการน้อยไงก็เลยให้น้องเขาปฏิบัติมากขึ้นนะคะก็ ประมาณนั้นนะคะ เดี๋ยวน้องชิมดูนะเป็นยังไงรสชาติมีน้ำจิ้ม2แบบนะคะมีซีฟู้ดแล้วก็มีแบบว่าออกแนวหวานนิดนึงอันนึงก็เปรี้ยวเผ็ด
เป็นไงครับ
อร่อย
อร่อยเพราะน้ำจิ้มหรืออร่อยเพราะ
น้ำจิ้มดิ
น้ำจิ้มอร่อยใช่ไหมใช
น้ำจิ้มอร่อย่
บอกเลย
น้ำจิ้มหนังแซ่บมากอ่ะ
นี่อย่าลืมมากินแบบในหม้อด้วยนะพี่แนน
ทำนี่ทำอะไรต่อเนี่ย
สุกี้ง่ายนี่
สุกี้
ใช่แล้ว
สุกี้อะไรเอาไปผัดด้วยสุกี้แห้งอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่สุกี้ซดน้ำร้อน
ข้อดีเนาะที่เนี่ยเขา adapt อาหารได้หลายอย่าง
ๆอืมใช่ถูกต้อง
ก็ คือตามใจเลยอยากทำอะไรก็ทำไม่ได้ปิ้งหรือว่าย่างหรือว่าอะไรอย่างเดียว
อา ครับ
เดี๋ยวจากนี้ไปเวลาจะหมดแล้วค่ะเหลืออีกอย่างที่เราบอกไว้ก็คือ แพนเค้ก เดี๋ยวเราไปทำแพนเค้กแล้วปิดรายการกันระหว่างนี้เดี๋ยวทำเสร็จปุ๊บเราขอเวลาทานกันแป๊บนึง ขอโทษค่ะทานกันแป๊บนึงก็เดี๋ยวไปทานแพนเค้กกันต่อค่ะวันนี้ทำไมเบอร์ไม่รู้อะ
ครับ
ให้ชิมให้ชิม และตอนนี้นะคะ หลังจากที่เราสองแม่ลูก <laughs> พี่น้องได้ปะวะ
ครับ วันนี้พาคุณแม่มาทำแพนเค้ก
พี่น้องใช่ปะ
เป็นแม่ดีกว่า
เทเดียวนะ
อ๋อเทปเดียว <laughs> ใช่
หลังจากที่เราสองคนแม่ลูกนะคะ ทานเรียบร้อยแล้ว อิ่มแป้งท้องป่องแล้ว
โอเค
เราก็ถึงเวลาที่จะมาทำอาหาร
ครับ
เอ้ยขนมสิ
ทำขนมแพนเค้ก
ทำขนมที่แพนเค้กอะเดี๋ยว
อัพแพนเค้ก
แม่จะเป็นคนจัดการเองนะลูก
ครับ
แม่ทำอาหารเก่งมากอะดูวิธี
เนย
ใส่เนยลงไป ปวดหัว
เร็วโอเค
อ่ะ โอเคนะคะ เดี๋ยวคุณพี่จะทำเป็น ไม่ต่างหรอก
สวยไหมสวยไหม
ทำเป็นปีเกิดเอาแล้วอันนี้ปิดรายการไปเลยปิดรายการไปเลย
ในส่วนของรายการอย่าลืมเข้ามากด
เวลาหมดแล้ว
Facebook เราเยอะๆนะครับคุณผู้ชมยิ่งคุณผู้ชมเข้ามากดติดตามหรือคอมเมนต์เรานะครับเราจะมีกำลังใจในการทำงานมากเลย และ
รายการนี้ดูแล้วได้อะไร
ได้สาระมากเลยจริงๆ
จริงเหรอวะ พี่ไม่เห็นรู้สึกถึงสาระเลยวันเนี้ย
จริงๆ คุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่มีรายการที่มีสถานที่แปลกๆนะครับอย่าลืมแนะนำเข้ามารายการของเราอย่าลืมนะครับเข้าไปกดใน facebook.com/ แปลกใหม่อย่าดังครับแล้วก็อีกช่องทางหนึ่ง manager.co.th ibizchannel.com TrueVisions 71 ช่องซุปเปอร์บันเทิงครับ
หนังสือพิมพ์อ่ะ
หนังสือพิมพ์จะออกทุกวันพฤหัส โอเค
แล้วไงต่อปิดรายการแค่นี้
วันนี้ใช่จบแล้ว
แล้วไงต่อ
วันนี้ พวกเราขอทำแพนเค้กก่อนนะครับคุณผู้ชมท่านไหนนะครับที่อยากมากินที่นี่ มาเลยผมแนะนำ
<laughs> ให้โอกาสปิดใหม่หนึ่งรอบ เออได้ละได้ละได้ละ นี่ปิดนี่จบยังนะปิดยังยังไม่ยังอ่ะ
ปิดแล้วครับปิดแล้วปิดแล้ว
ตอนแรกมันก็เป็นกระต่ายอยู่หรอกนะ
นี่พี่เขาให้มนกลมๆ
ไม่แล้วอะ
ผู้ชมหนักกว่าผมอีกนะจริงๆ
<laughs> ไม่